พระชีหรือผู้ป่วยมะเร็งนะคะ เขาจะไม่ได้ใช้ใบใหญ่มาก เพราะว่าเขาไม่มีผมนะคะ ทรงนี้กำลังดีนะคะ ไม่อึดอัดด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผมดกผมเยอะ แต่อยากใส่ทรงแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มได้ เพิ่มโซ่ได้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็หมวกเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้เราหนาว เบลก็เลยรีบออกแพทหมวกเยอะๆทีเดียวนะคะ แพทนี้เป็นหมวกที่เดี๋ยวจะทำไปถวายพระ ก็เลยอัดคลิปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นไหม 4P เหมือนเดิมกับเข็มเล่มเดิมเบอร์ 5 นะคะ
เหมือนเดิมคือถักข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ลายนี้เบลจะทำเป็นลายตารางหมากฮอสเนาะนะคะ แต่ว่าไม่ ถ้าเป็นสลับลายสลับสีก็จะเป็นแฟชั่นได้เลย แต่ว่าของเราวันนี้เราจะถักถวายพระก็คือไม่สลับสีใช้สีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักให้ผู้ป่วยมะเร็งก็ได้นะคะ หรือถักเป็นแนวแฟชั่นน่ารักก็สลับสีนะคะ เริ่มเหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวเราเริ่มถักข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ก็คือโซ่100สำหรับเบลนะ แต่ถ้าเพื่อนๆวัดรอบศีรษะแล้วอยากได้ใหญ่ขึ้นก็เพิ่มโซ่ได้นะคะ แล้วก็ถักอย่างเบามือช่วงโซ่แรกเนี่ย ถ้าเราถักแน่นปุ๊บ เวลาเราสวมปุ๊บเนี่ย ตรงช่วงเนี้ยค่ะจะรัดศีรษะนะคะ แล้วก็จะเจ็บ ใส่ได้ไม่นานก็ต้องถอดออกนะคะ โซ่100นะคะ เหมือนเดิมถักเบามือ ครบ100แล้วเราก็คล้องไหม ให้งานเข้าหากันแบบนี้นะคะ เราจะได้ขอบหมวกแล้ว ถักโซ่3แล้วก็พอ1คอตลอดแถวเหมือนหมวกใบที่แล้วนะคะ ถักอย่างเบามือเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงขอบศีรษะ ถ้าเพื่อนๆที่มือถักแน่นจนเคยชินให้เปลี่ยนหัวเข็มมาทางอีกฝั่งหนึ่งเบอร์7นะคะ ถักพอหนึ่งคอแบบนี้จนจบแถวนะคะ พอหนึ่งคอแบบนี้ค่ะ1,001ครั้ง พอหนึ่งคอก็คือ1,001ครั้งนะคะ แทงลงมา แล้วก็ดึงไหมขึ้น แล้วก็1ครั้งแบบนี้นะคะ จนจบแถวนะคะ ค่ะ พอหนึ่งคอแบบเบามือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขอบหมวกแถวแรกแล้วนะคะ โซ่3แล้วก็เกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้า2เกี่ยวหลังแบบนี้นะคะ2เกี่ยวหลังก็คืออ้อมไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นหมวกนะคะ ที่เบลอัดคลิปก็คือไม่ได้มีแพทเทิร์นล่วงหน้า เราคิดกันแล้วเราก็อัดคลิปกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ เกี่ยวหน้า2 เกี่ยวหลังสอง สลับกันจนจบแถวนะคะ เราจะได้ขอบหมวก เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตารางกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนจบแถวค่ะ ขอบหมวกเสร็จแล้วเบลพอหนึ่งคอแถวแรกนะคะ แล้วก็ เกี่ยวบนเกี่ยวล่างสลับ2 2 2เบลทำ2แถว ตรงนี้ก็จะเป็นขอบหมวกแล้วนะคะ แล้วก็เบลก็ทำพอหนึ่งคอ แถวที่4เพื่อที่จะ ทำลายต่อไปเป็นตัวหมวก อันนี้คือขอบหมวกนะคะ ทำพอหนึ่งคอแบบนี้ พอหนึ่งคอธรรมดานะคะพันหนึ่งครั้งนั่นเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบลสโลให้แบบนี้นะคะ จิ้มลงไป อย่างนี้นะคะ ทำจนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำลาย ตัวหมวกกันค่ะ พอหนึ่งคอแถวที่4เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลอดห่วงแบบนี้นะคะ โซ่3เริ่มต้นทำตัวหมวกลายสวยๆกัน เรามาเกี่ยวหน้า6หลักดีไหมคะ เรามาคิดแพทเทิร์นไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นลายตารางหมากฮอต เดี๋ยวลองดูว่ากี่หลักจะสวย5ไหมคะ ประมาณ5หลักนะคะ เกี่ยวหน้า5หลัก เกี่ยวหลัง5หลัก หน้า5หลัง5นะคะ สลับกันแล้วเดี๋ยวเราทำอีกแถวหนึ่งเราก็จะสลับมันจะกลายเป็นลายตารางนะคะไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องทำ2แถว ถึงจะสวย ค่ะ หน้า5หลัง5จนครบแถวนะคะ สลับแบบนี้นะคะ เกี่ยวหน้า5เกี่ยวหลัง5เกี่ยวหน้า5เกี่ยวหลัง5นะคะ ค่ะ เราได้ลายตารางแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแถวแรกที่เราเกี่ยว บังเอิญว่าเรามีพอหนึ่งคอแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็น2แถวพอดี เป็นลายตาราง แต่แถวต่อไปนะคะ เพื่อนๆต้องทำ2แถว เกี่ยวหลังแบบนี้นะคะ2แถว แถวนี้กับแถวนี้สลับกัน เดี๋ยวเบลจะสลับให้ดูอีกทีนะคะ ทีนี้เราก็มาเกี่ยวหลัง แล้วก็เกี่ยวหน้า สลับกับเขาค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราเกี่ยวหน้า แต่พอเราขึ้นแถวใหม่เรามาเกี่ยวหลัง รบกวนเพื่อนๆกดติดตามแล้วช่วยแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบลทำคลิปต่อๆไป เพราะว่าแพทเทิร์นนะคะ เบลคิดกันสดๆเลย อยากได้แพทแบบไหนคอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้ถักอะไรคอมเมนต์ได้ แล้วก็เดี๋ยวจัดคิวทำแพทเทิร์นให้นะคะ เนื่องจากเบลมีงานประจำนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้ช่วงที่มีเวลานะคะ นี่ค่ะเราก็สลับ พอเรามาถึงเกี่ยวหน้าแถวที่แล้ว เราก็เกี่ยวหลัง ลายนี้จะทำเป็นลายสี่เหลี่ยมเหมือนตารางหมากฮอสนะคะ ถวายพระได้ ให้ผู้ป่วยมะเร็งได้ ให้ผู้ป่วยถวายชี เพราะว่าเป็นไหมเส้นเดียว ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ร้อนมากเนี่ยใส่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ไม่หนามาก เพราะฉะนั้นใส่ได้นานไม่อึดอัดแน่นศีรษะนะคะ ค่ะ พอจบแถวขึ้นแถวต่อไปเราถักเหมือนเดิมก็คือเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้านะคะ ถักอย่างละ2แถว ถ้าเราถัก2แถวปุ๊บเขาจะขึ้นเป็นลายตารางอย่างนี้สวยสวยเลยนะคะ สลับหน้าหลังหน้าหลังนะคะ ค่ะทำจนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวใหม่ก็คือตรงนี้ที่เคยเกี่ยวหลัง เราก็จะมาเกี่ยวหน้า2แถวนะคะ สรุปก็คือพอเสร็จขอบใช่ไหมคะ เราก็ทำพอ1คอธรรมดาในแถวแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวหน้าในแถวที่2นะคะ พอดีว่าแถวแรกกับแถวที่2เนี่ย พอ1คอเขาก็มีเกี่ยวหน้ามา มันก็เลยกลายเป็นช่องเหมือน2แถวพอดีนะคะ พอมาแถวที่3ที่4ปุ๊บ เราเกี่ยวหลังนะคะ เพราะว่าเราต้องเกี่ยว2แถว เพราะว่าตรงนี้ที่เราทำแถวเดียว เพราะว่าเขามีพอ1คอมาให้แล้วนะคะ มันก็เลยเป็นช่องตารางพอดี พอเกี่ยวหลัง2แถวแล้วเราก็เกี่ยวหน้า2แถวสลับกันนะคะ แถวนี้กับแถวต่อไปนะคะ พอสลับอย่างนี้ปุ๊บเราก็ได้ลายตารางนะคะ เก๋ไปอีกแบบแล้วก็ไม่อึดอัดไม่แน่นมากนะคะ เดี๋ยวเบลเกี่ยวให้ดูแล้วก็แถวต่อไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้อีกหนึ่งแถว ทำสองแถวลายตารางจะชัดขึ้นนะคะ ถ้าทำแถวเดียวลายตารางยังไม่สวย เห็นไหมคะ พอเราสลับปุ๊บ ตรงนี้ก็จะชัดขึ้นเป็นลายตารางเหมือนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแถวต่อไปเราก็จะเกี่ยวหน้าเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เกี่ยวหน้าอีกหนึ่งแถว ค่ะ ตัวหมวก 2 4 6 แถวที่7นะคะ เราต้องยุบโซ่ ไม่ใช่ยุบโซ่ ยุบหลักบ้าง หมวกจะได้แคบลงนะคะ โดย เกี่ยวหน้า 2หลักนะคะ เพื่อให้เป็นหลักเดียวแบบนี้นะคะ เกี่ยวหลัง เบลเมื่อกี้เบลพูดผิดนะคะ เกี่ยวหลัง2หลักเพื่อให้เป็นหลักเดียว หนึ่งครั้งนะคะ จากงาน5หลักก็จะเหลือ4หลักนะคะ 1 2 3 4 งานก็จะยุบลง เราทำสลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวงานจะยุบเร็วเกินไปนะคะ อันนี้เราก็ไม่ยุบ 5นะคะ แล้วก็มายุบอันหลังนี่ปุ๊บ เกี่ยวหลัง1ครั้ง เกี่ยวหลัง2ครั้งนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นหลักเดียว จาก5ก็จะเหลือ4นะคะ สลับ แบบนี้นะคะ พอหลักนี้เราก็ไม่ยุบ ถ้าเรายุบทุกตารางเนี่ย เดี๋ยวหมวกจะหุบเร็วนะคะ จะไม่สวย ค่อยๆให้เขาหุบลงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้จนจบแถวนะคะ ก็คือสลับ เป็นหมวกลายง่ายๆ ลายง่ายๆ แต่ก็ใช้สมาธินิดนึงนะคะ ก็สวยแล้วก็ทำเสร็จเร็วมากประมาณ ถ้าคนทำเป็นแล้วก็ประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคนยังทำเรื่อยๆก็ประมาณครึ่งวันหรือ1วันก็เสร็จก็ได้หมวกให้คนแก่ที่บ้านใส่ถวายพระหรือใส่เองนะคะ หรือว่าให้คนป่วย ก็เท่ากับว่า 4 5 4 5 นะคะผ่าตรงนี้เราก็ยุบให้เหลือ4นะคะค่ะแถวที่2 4 6แถวที่7นะคะ เรายุบใช่ไหม4 5 4 5ใช่ไหมคะแถวที่8เราถักปกติก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวเรามายุบแถวที่9หมวกเริ่มงุ้มลงนะคะ เราก็ถัก4เกลียวหลัง4แถวที่8คือถักปกตินะคะแถวที่7คือยุบโซ่5ไม่ใช่ยุบโซ่ยุบหลักขออภัยค่ะพูดผิดเรื่อยเลย ค่ะแถวที่8ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ4 5 4 5นะคะจนจบแถวค่ะแถวที่9นะคะ เราเกี่ยวหน้า4พูดถึงเบลว่าดูเหมือนง่ายแต่พอถ้าคนถักใหม่ๆก็น่าจะยากเหมือนกันเนอะเพราะว่าเราต้องมาจำเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังใช่ไหมคะ5 2แถวแล้วก็ทีนี้เราจะมายุบหลักอีกนะคะก็ไม่ยากหรอกเนาะแต่พอทำเป็นใบแรกก็ใบต่อไปก็สบายค่ะ แล้วพอเรามาเกี่ยวหลัง เรามายุบหลักตรงนี้ สลับกันนะคะ เป็น4เหมือนกันแล้วทีนี้ เราเริ่มยุบหมวกนะคะ เราถักข้างล่างขึ้นข้างบน จริงๆงานไอเดียนี่หลากหลายจริงๆนะคะแล้วก็4ก็คือพอแถวที่9นะคะ แถว2 4 6 8แถวที่9ถูกแล้ว แถวที่9นะคะแถวที่8เรายุบโซ่ไป2 4 6 8 9ถูกแล้วจะเหลือ4หลักใช่ไหมคะแล้วก็5พอเราขึ้นแถวที่9ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำตรงนี้4หลักธรรมดาแต่เราจะสลับมายุบ ตรงนี้แทนนะคะให้เหลือ4 1 2 3 4อันนี้เบลไม่ใช่นะคะ แล้วพอแถวที่10แถวที่10ปุ๊บ <coughs> เบลจัดฟันนะคะถ้าเบลอัดคลิปช่วงนี้พูดไม่ชัดเบลจัดฟันนะคะ ก็เลยพูดไม่ค่อยชัด แถวที่10ปุ๊บเราถักเหมือนกันโดยไม่ยุบนะคะ ค่ะแถวที่โซ่นะคะเพราะแถวที่โซ่แถวที่9นะคะพอเรายุบแล้วเนี่ย หมวกเขาก็จะงุ้มลงนะคะ เริ่มเป็น ข้างบนหมวกนะคะ แถวที่10ปุ๊บเราถักธรรมดาเลยค่ะ จาก5หลักสมัยก่อนเราก็จะเหลือ4หลักนะคะ เป็นตารางหมากฮอส4หลักเราต้องค่อยๆยุบ เพราะว่าถ้าเรายุบทุกแถวเนี่ยเดี๋ยวหมวกจะงุ้มลงผิดปกตินะคะ เรายุบแถวที่9แล้วเราก็มาถักแถวที่10ปกติ เอ๊ะคลิปนี้เบลพูดไม่ชัดเรื่อยเลย เพราะว่าเบลดึงฟันแล้วฟันเป็นช่องอะค่ะ จะพูดไม่ค่อยชัด อยากได้แพทแบบไหนนะคะ ลองคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเบลไป หารูปมาให้เบลทำให้ก็ได้นะคะ4 4จากเรายุบแถวนี้นะคะ จาก4 5ตอนนี้ก็เป็น4 4เพราะว่าเรายุบหลักนี้ พอแถวที่10ปุ๊บเราไม่ต้องยุบแล้วก็เป็น4ตลอดนะคะ แถวที่10เสร็จแล้วนะคะ แถวที่11 12เราก็ถัก4อย่างนี้ตลอดไม่ยุบแล้วนะคะ แถวที่11 12ถักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ยุบแล้วก็คือช่องละ4นะคะ ค่ะแถวที่13นะคะ เราก็ยุบ เนี่ยหมวกจะถึงช่วงศีรษะแล้วนะคะ ยุบหุบเข้ามาแล้ว4นะคะ แล้วก็3หมายถึงเรายุบเหมือนทุกแถวที่เราเคยยุบนะคะ ก็คือ A นะคะ2หลักในครั้งเดียวนะคะ ยุบสลับแบบนี้ อ่ะเบลยุบให้ดูอีกครั้ง จะได้ทันบริจาคทันใส่หน้าหนาว เพื่อนๆเอาแพทเทิร์นพวกนี้ไป ถักรับจ้างถักขายได้เลยนะคะ เคยเห็นมีคนโพสต์ในกลุ่มว่าเอาไปถักขายได้ไหมถักขายได้เลยนะคะ ค่ะแถวที่13เราก็ยุบเหมือนเดิม4 3 4 3นะคะ แถวที่14นะคะ ก็ถักปกติเลย3 4 3 4 3นะคะ ตามหลักของเขา แถวที่13เรายุบแล้ว แถวที่14เราไม่ได้ยุบนะคะ เบลถักให้ดูนิดนึง เดี๋ยวต้องอธิบายอีกครั้งหนึ่งตอนจบนะเนี่ย นะคะ หมวกใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าเรายุบมาเยอะแล้วนะคะ ถักจนจบแถวนะคะ4 3 4 3 <coughs> ให้ฟังอีกครั้งนะคะ
สรุป
ก็คือแถวเสร็จจากขอบหมวกแถวแรกเป็นพอ1คอนะคะ พอ1คอเสร็จแล้วเนี่ย แถวที่2ก็คือเกี่ยวหน้า5หลัง5นะคะ แถวที่3ก็คือเกี่ยวหลัง5หน้า5แถวที่4ก็คือหลัง5หน้า5นะคะ พอแถวที่5ปุ๊บนะคะ เราจะทำเป็นตารางแบบนี้ เราก็เกี่ยวหน้าก่อน เกี่ยวหลังนะคะ2แถว พอแถวที่ 2 4 6 แถวที่7นะคะ เราเริ่มยุบหลักนะคะ ก็คือถัก A ก็คือจาก5นะคะ เราก็ถัก2หลักเป็น1,001ครั้งนะคะ ก็คือจะให้เป็น4 5 4 5 ไปอย่างนี้นะคะ พอแถวต่อไปก็คือยังไม่ต้องยุบก็จะเป็น4อยู่อย่างนี้นะคะ พอแถวต่อไปอีกเรามายุบ แต่ว่าเราเวลาเรายุบเราจะยุบเกี่ยวหลังเพื่อที่จะไม่ให้ดูน่าเกลียดมันจะซ่อนไว้นะคะ แล้วก็มายุบตรงนี้อีก ยุบไหมอ๋อยังไม่ยุบ จนเรามายุบแถวที่เท่าไหร่ เราคิดแพทกันสดเลยจะดูงงๆกันนะเนี่ย
เรา 5
4ก็มายุบแถวที่13อีกครั้งนะคะ2แถวสุดท้ายเบลทำพอ1คอเพื่อที่จะรูด เก็บชิ้นงานช่วงศีรษะนะคะ พอเรารูดแล้วนะคะ ส่วนพอ1คอเราจะไม่ค่อยเห็น แล้วเราก็เย็บหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้รูรูดปิดสนิทหูรูดปิดสนิทนะคะค่ะลายใหม่หมวกถวายพระ1ใบนะคะ
เสร็จแล้ว
ถ้ารู้สึกว่ามันเล็กนะคะเพื่อนๆเพิ่มโซ่ตรงนี้ได้นะคะ เป็น120ก็ได้ แล้วก็ความยาวเพิ่มไปได้อีกนะคะ แต่ว่าแพทนี้ใช้ไหมไม่เปลืองนะคะ สวัสดีค่ะ หมวกใบนี้นะคะ ใช้ไหมพรม 4P 100 กรัมไม่ถึง1ม้วนนะคะ กับเข็มทิวลิปเบอร์ 5 ใส่ได้พอดีเพื่อนๆเพิ่มโซ่ได้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ